เยอะ
อันพระอาจารย์เป็นยังไงเนียนผู้มาฝากไว้เป็น ใครเหลือว่าไงบ่คะ
นี่เลยเนาะ
เฮียนบิ๊กครับ
พูดเลย
เฮียนบิ๊ก
เล่นดี
ตัวดำๆหน่อยๆหลวงพ่อ
บอกจะมาผมอยากดี นี่มีเนาะ
ที่ว่าบ่ค่อยได้ลงมาเช้าเท่าใด
โอ้
ไปลงมาบ่
โอ้ มาอยู่ไหมเนี่ยมาจากตอนไหนตั้งเพียง
มาส่วนใหญ่สิลงมาเช้ากันนะกับบางมื้อครับแต่มื้อนี้อาจสิลงมาที่ว่ามื้อวานนะครับที่ว่าเรานั่งอยู่นี่ผู้เดียวนะหลวงพ่อ
โอ้จำมาพอจำมาเดี๋ยวบิ๊ก
จะโงใครทั้งหมดเนี่ยค่ะ
12
โอ้12
คือบิ๊ก
ว่าอันเล่นอยากกินขนมเล่ที่ว่าก็เลยเอาเล่มาใส่บาตร
บ้านมาอยู่
เมื่อนมาครับที่ว่าหลวงพ่อให้เพิ่นถ่ายรูปให้ว่า
โอ้
ที่ว่าผมไปเรียนหนังสือ
โอ้
ตามข่าวว่าซื้อ
สาธุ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 
ขอลาเลยค่ะพระอาจารย์
สาธุสาธุ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 27 เดือนกันยายน 2567 คุณโยมชื่อ
อุมาพร
อุมาพร นามสกุลอะไรนะ
สังขฤกษ์ค่ะสอเสือไม้หันอากาศงองูขอไข่แล้วก็ฤกษ์งามยามดี
โอ้ คุณโยมอุมาพร นามสกุลสังขฤกษ์ได้มาทำบุญวันนี้เป็นท่านที่ 5อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ยมแปลงปกปักรักษาคุณโยมอุมาพรสังขฤกษ์ขอให้มีบารมีแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวรรณะสุขะภาลาสุขีภาลาดีการทุกเมื่อเถิดสาธุสาธุ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพีติโย
มิวาจันโดสัมภโลโก
วินา
สตุมาเตภวัตวันตรายโย
สุขี
ทีกายุโกภวะอภิวา
ทนาสี
เนียสเนียจังวุธาปจายโนจัต
ตา
โลธรรมาวัฏันติอา วันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุ